วันนี้ค่ะก็คือจะมาเป็นการเจาะลึกใน part ของตัว Product แต่แพนไม่อยากให้คิดแค่ว่าเป็นการสร้าง Product ที่มาจากเกษตรมาจากสมุนไพรเท่านั้นแต่เราจะมองหานวัตกรรม Innovation ในการเพิ่มมูลค่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มาจากทางเกษตรจากสมุนไพรเหล่านั้นให้ตอบโจทย์แล้วก็มีคุณค่ากับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นโจทย์ณวันนี้ค่ะก็คืออยากจะให้มองเลยว่าสิ่งที่เรามีอยู่เราสามารถประยุกต์ยังไงให้มูลค่าคุณค่าเพิ่มขึ้นกับผู้บริโภคนะคะเราจะทำอะไรที่นำสิ่งที่เรียกว่ามีอยู่ในประเทศไทยนะคะเอามาต่อยอดต่อไปในเชิงธุรกิจต่างๆแล้วก็ต้องตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ตามค่ะเข้ามาในเรื่องของหัวข้อวันนี้นะคะนวัตกรรมสมุนไพรไทยสู่เวทีโลกบริษัทค่ะ Specialty Natural Product ค่ะ เริ่มขึ้นมานะคะจากความรักในสมุนไพรนะคะสิ่งที่เราเอามาใช้ในการประกอบธุรกิจทุกๆวันนี้ค่ะมีส่วนอยู่สามอย่างหลักๆนะคะอย่างแรกเลยคือเราเชื่อว่ามนุษย์เราอะค่ะ รักในสิ่งที่มาจากธรรมชาตินะคะอะไรก็ตามที่มาจากธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะคราวนี้คำที่ว่ามาจากธรรมชาติอะค่ะก็มันก็มีขั้นตอนหลายอย่างตั้งแต่การเพาะปลูกการเลี้ยงการเตรียมแล้วก็การส่งมอบมาถึงเราในฐานะผู้บริโภคนะคะคราวนี้คำว่าธรรมชาติในที่นี้ค่ะมันจะทำยังไงให้แก้ปัญหาสิ่งที่เขามีอยู่ในปัจจุบันนะคะสมุนไพรหลายๆอย่างค่ะที่มีอยู่ในประเทศค่ะเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลเปลี่ยนแปลงตามสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงตามการเก็บเกี่ยวเปลี่ยนแปลงการตามการจัดเก็บนะคะอันนี้ก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่เรามองเห็นปัญหาละว่า สิ่งที่มีมาจากธรรมชาติทำยังไงให้เขาสามารถมีความคงตัวมีความเก็บความดีของเขานะคะให้อยู่สูงที่สุดนะคะส่วนที่สองค่ะก็คือส่วนของวิทยาศาสตร์ค่ะก็คือเป็นส่วนที่ทาง ทีมนะคะแล้วก็ตัวแพนถนัดมากก็คือในการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีใหม่ๆค่ะเอามาประยุกต์ใช้กับ สมุนไพรหรือว่า วัตถุดิบทางการเกษตรนั้นๆนะคะเอามารวมด้วยกันให้อยู่ในคุณค่าที่เพิ่มขึ้นนะคะมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในทุกอย่างเนี่ยค่ะจะไม่มีอะไรสำคัญเลยถ้าเราไม่เข้าใจศิลปะ ของผู้บริโภคหรือความต้องการของผู้บริโภคต่างๆซึ่งส่วนตัวแพนก็เชื่อว่าวิทยากรก่อนหน้านี้หลายๆท่านได้พูดถึงความต้องการของผู้บริโภคการหากลุ่มเป้าหมายนะคะแล้วก็การหา target market ของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ท่านหลายๆท่านได้เรียนไปก่อนหน้านี้แต่อันนี้ก็จะอยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นว่าทำยังไงให้สื่อสารนะคะสิ่งที่เราตั้งใจทำมาตั้งแต่ plant หรือว่า สิ่งสิ่งที่มาจากธรรมชาติ science หรือว่า เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ แล้วก็ art นะคะ ศิลปะความต้องการนะคะ แล้วก็ ความรู้สึกของผู้บริโภค ซึ่งทุกอย่างเนี้ยค่ะ สิ่งที่บริษัทตั้งใจแล้วก็มุ่งเน้นมากๆเลย คือเราตั้งโจทย์เลยว่าอย่างแรกอะถ้าเราจะเอาอะไรก็ตามจากธรรมชาติมาใช้นะคะ เราก็อยากจะใช้อะไรที่อยู่ในประเทศไทยก่อนนะคะแพนก็มีความดีใจแล้วก็เชื่อนะคะว่าเราโชคดีกว่าหลายๆประเทศทั่วโลกมากนะคะ เพราะว่า พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเขียว ปลูกอะไรก็ขึ้นง่ายกว่าคนอื่นนะคะ แต่ก็มีความมี challenge มีความยากที่ต้องแก้ไขกันไปในแต่ละจุดนะคะ อย่างที่สองเลยก็คือเวลาเราทำงานร่วมกับกลุ่มเกษตรกร หรือว่าคู่ค้าหรือว่า ทีมวิจัยนะคะ เราเน้นในเรื่องของความจริงใจ transparency ในการสื่อสาร อันนี้แพนให้ความสำคัญมากเพราะว่ามันคือเรื่องของเวลาค่ะ การที่เราเชื่อใครสักคน การที่เรามั่นใจกับใครสักคนแล้ว การใช้เวลาในการทำความ คำเขาเรียกอะไรคะในการตกลงในการทำงานร่วมกันมันทำได้เร็วยิ่งขึ้นเยอะนะคะ ส่วนที่สามเลยก็คือส่วนของนวัตกรรมค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญนะคะ ก็คือเราก็เน้นว่าอะไรก็ตามเราต้องเพิ่มมูลค่าโดยใช้สิ่งที่พิสูจน์ได้จากวิทยาศาสตร์จากนวัตกรรม แล้วก็ส่วนต่อไปค่ะคือเรื่องของคุณภาพ คุณภาพในที่นี้ค่ะคือเราตั้งใจจะพูดว่า เราต้องการให้ standard หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ ต้องไม่น้อยหน้าเวทีโลกอ่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นของไทยของประเทศทางยุโรปของประเทศญี่ปุ่น คือเราก็ต้องไม่แพ้เขา เราต้องวัดได้นะคะว่า standard เราเป็น global อย่างสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็จะกลับมาค่ะ ก็คือในเรื่องของความยั่งยืน เราทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ เป็นสิ่งที่เราพึ่งพาสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมเหล่านี้นะคะ เราก็ต้องดูแลเขาเหมือนกันนะคะ เพราะเราเอาเขามาใช้กับสุขภาพกับชีวิตเรานะคะ เราก็ต้องวางแผนถึงความที่เป็น circular การหมุนเวียนของทรัพยากรต่างๆนะคะ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่มาค่ะของบริษัท Specialty Natural Product นะคะ ที่ทุกวันนี้เราทำเกี่ยวกับสารสกัดสมุนไพรไทยนะคะ เป็นเบื้องหลังนะคะ วัตถุดิบแล้วก็ส่งมอบให้กับหลายๆ แบรนด์หลายๆ อุตสาหกรรมนะคะ ทั่วโลกเลยค่ะ